ทำลายเข้าของมาถ่ายยังไม่พอ,อคนบ้ามาทำอะไรแถวนี้จะมีกล้าโดดมันเขี้ยวงามคือน้ำทะเลเลยทุกคนจะสิพาทุกคนไปๆมันผ่านไปเลยก็ดิ่งติ้งติงติ้งลิง <laughs> ดีทุกคนเมื่อนีนอยู่กับช่องน้องรจนาลองสารเนาะละกะน้องรีลองสารทะไลเมื่อนี้รถมาลองสารแล้วก,ะะกะ็พอดีรีว่าสีพาไปไปเบิ่งเงินเอียงแล้วก็ไปเบิงงเบ่งบ่อนที่อันเพิ่นเฮ็ดหุ่นไรกาล่หลายใส่อันโอ้ยเดียให่วงเขาเพื่นนท่านนะละกันมัน บ่โมโหเลยเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันเลยทุกคนว่ามันสิเป็นจังได๋โอเคตอนนี้อากาศกําลังดีบ่มีแดดเนาะฟ้ารังฝนมันแบบอากาศกําลังดีแบบใบไ,ไม้กําลังเขียวสินะโอเคเดี๋ยวเฮาไปกันเลยว่ามันสิเป็นจังได๋รถเกือบโมโหแม่นหยังได้ยินแต่น้องลีเว้าเนาะไปไปเบิ่งกันตอนนี้ก็พากันนู่นก็พาแล้วเดี๋ยวที่พากันไปเที่ยวกันเวเ่านุ๊นรถกืบโมโหว่าคุณรายการแมนยังเคยเห็นเพื่อ,เอ,เอได้นุ๊กเนาะ ท่ายิวนําจุเอ้กับอ้ใหญ่เมื่อตอนนั้นเนาะบอนที่ไรเห็นกวัวติดตามทุกคนตอนนี้รถกับน้องรีมาหอดหอดทางเข้าแล้วเนะเาะเตว่าเขาบดได้เขาจะใครกกะเจโนทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิถามคนเดินกันแล้วใครได้เขาได้บอกมาลอกกว่าทำไหมเออทำเดี๋ยวจะให้น้องรีทำเนาะว่าเขาจะาให้เขาเข้าไปท่ายได้บอกเพราะว่าอัน เจ้าใส่กระเจานะทุกคนก็ว่าเขาเขาได้ปิดประตูใส่กระเจจุกดีทุกคนเขาก็เลยมาที่ท่ายอยู่นอกว่าีนอกสนะเห็นบอกว่าทีา่เข้าไปไทยมันเหาเขาจป่ายนะเามงามทนบนบรรยากาศก็ดีอยู่ในนะ อันนั้นไม่เป็นหุ่นไรนกไรกาที่เขาเจ้าเห็ดไว้จริงงมืนมนะเขาไป็น,นอยู่ไหนมันจะเห็นแบบวิวงามอยู่นอกนี่มันบบเห็นเลยเขาบบได้สิป,ปีนกับังไาะยันก็จะวาใ้เนาะหญ้าบบเป็นอย่างเขาก็ทายอยู่น้อยเป็นให้ของคนมงเนาะให้ขเขาจามาขนาะดเขาขนาดหุ่นไรกาติงเลย มากลางขืนสิบลอนมาเนาะผ <c oughs> ิวอว,อวอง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 อยู่ย่าเนาะกลับไป <c oughs> ตอนนี้เฮากะเข้าเข้าทางนัดประตูบอได้เห่ามาเข้าทางข้างเนาะ <c oughs> <c oughs> นี่เอ้ยอ้ยงัวตัวงัวไม่สิสนก่อน ตอนนี้อยู่ถึงนี่เนาะลงยังบ่ได้เถอะทุกคนลงจึงได๋วะเอ้าเอา,เอาตอนนี้ก็เข้ามาในนี้เรียบร้อยแล้วนี่บรรยากาศรอบๆอ,อันนี้ก็แม่นภูนม่มคือเกาภูยมหรือว่าเอิ้นภูเข้าขวยก็ได้กูจะลงยังไง เฮ้ย,ดยโดนลุงเลยโอโงเยจะได้ไล์เลย <c oughs> โอ้โหจะได้คลิปอันนี้แก่ก้อนชาวชิวได้คลิปหนึง่งมันกับโบธรรมดามโดดลงเลยเป็นอย่างนั้นละ ตอนนี้ข้าข้าเจ้าก็ออกห่วงเรียบร้อยแล้วงามขนาดอันนี้ก็คือซีเมนข้าเจ้าอะไรเพราะว่าคนมงข้าเจ้ามาก,กินข้าเจ้าเนาะยังสิลปเบิง้งไปเบิ้งคนไรกะเจ้ามัน,ปนเป็นอย่างเี้มันชีแตกต่างอยู่บนอื่นมัมาที่นี่ถ่ายงานน้องรีว่างามแท้งามว่าใั่เขาก็เลยมาแวบเบิ้ง เข้านะง,งามง่ามเลยทุกคนมันเป็นข้าวไก่น้อยปาก็เพียงหัวนง่มดีเพื่นเขาเจ้าใส่กระเจี๊ยบ่ให้คนเข้ามาเขาอยากให้คนเข้ามาเยียบเขาเขาเจะรอ้อยอยู่ไหนนี่ก็เป็นขา้าวอยู่ไหนเขาใส่กระเจี๊ยบให้กิดบ้ อันนี้อันเข้าเห็ดอันนั้นที่บอกเห็ดแบบเข้าเห็ดเหนียวนะอ่าที่บอกเขางามๆที่เป็นเกี้ยวเลยตริงอ,อืมงามไรทุกคนอันนี้คือามาักใบนี้นย่านมันล้มมันอ,อืมเออแปลกนะทุกคน,นอันนี้คือเจ้อมักไลยคือชืย่านมันลมเหรอเนี่ยวับินนี้มันงามงามขนาดหน้เลยบิร์คนเบิร์ งางเดี๋ยวเอามาเบิ้งพคนไดกาเถอลรถคิดว่ามาตอนกลางคืนนี้ต้องร้อนแน่นอนเบิ้งไม่ปิววงแวงวงแวงอยู่ลายขนาดติ่มเลยนะยื้อคมแคมทางนี่แหละี้ใกล้ๆแข่ตรงรถอย่เนี้ยูนะปกติเขาเจ้าชิบเให้คนเข้าเนาะก็เข้าได้ยู่แต่ว่าเขาเจ้าอัดกระแจ๋ไว้ย่านหงอข่วยเขาสินะ มันคือที่มีซองใส่ผันเนาะบอนหนึ่งเป็นตะเกียบบอนหนึ่งบูเป็นตะเกียวนี่ยนตัวนี้ก็ที่ยังหมานอ่อนอยู่ตอนนี้บุมีแดดเนาะอากาศดีดี๋ยวสิงยางไปเบิงบ่ง,งแถวสุดๆอันยังก่อนเขากล้ามาอันนี้อืมอืมอันนี้จ้าจะเป็นข้ากล้ำมาปนกันเบิง่งอัน มีน่าแกะเมื่อบเมแน่นมันตั้งอ่านเปลือกกร,รมไปยังก่อนสำหรับหุน่นไล่กานี่ข้าเจ้าที่เอาเครื่องนุ่งอันเก้าหันที่บอดไดไซหันมาปากักปักไว้เพื่อไล่นกไลก่กาเ่อให้มันมากินขา้าวเฮาเวลามันี่เป็นเกี้ยวละ่ะอันนี้ข้าวประมาณนี้นกที่มากินขนาด เอามาใส่เพื่ออันให้ตันกมันคิดว่ามีขนอยู่อ่ะอืมนอนนี่จะกระพับางนี้ <c oughs> <c oughs> บางบอนข้าเจ้ากระชีเอาเฟืองฟันเป็นอันหูปขนจะอยู่บนนี้เอสเป็นแบบสบายสบายเลยข้องงามขนาดเนอะื้อทวมขวา,างบางบอนนะ <c oughs> แถวๆนี้เราจะสิกับแล้วเนาะพาทุกคนมาเบิ้งหุ่นไลกาซื่อๆกับหัวเขาเขาจะนาง,งามงามสะออนเป็นสะออนบรรยากาศเบิ้งเมฆตอนนี้บบมีแดดเลยตอนนี้นะฟ้ากรลมอากาศดีดีไปเดี๋ยวน้องเราจะยางกับถังเก่านะ เบิ่งเข้ากำลังออกกำลังสศีรษะม,มาธนิติคลิปนี้กระชิบมีอย่างหลายเนาะพาทุกคนมาเบิ่งกันฮุนไรกานงลี <laughs> <laughs> นงลีงาาาวาาานน่างามแท้งามว่าวเซนเดี๋ยวเอาภาข้างนดอคันย่า้งามความจริงก็งามแม่เหละเข้าเขาขเจ้างาม,งาม บางบอนกส็สิเป็น,กน,น,กน,นไนกเนไ่เป็นตะเกียวเนาะบางบอนก็สียังอ่อนๆถึงพูดติดเล้วนยตอนนั้นอันนั้นเป็นไฮบอนน้องรถขึ้นไปตะกี้เนาี่ยเชา้ากับงามๆเลยย่างต่อ ตัวหนูหมูคือเพาว่าเห็ดตัวหนูมันก,กัดเขาเขาจะเข้าเม็ดง่ายเนาะใช่ไหมงามอีกเลย,เลยทุกคนมองมันง่ายเลยนะงามงามเดี๋ยวเขาจังน่าเขาสัญญางออกแล้ว เราก็สิด้ปีนออกเก่าเนาะปีนออกกาเนทางใดชิบวนากว่าต่ได้ปีนซองอเอนนี้กิเาถ่งออกแล้วเนเดี๋ยวเราจะปีนหัวออกคือเก่านะคะไม่ใช่ไปได้หน่อยแล้วเส้กะเจ็บะ ใส่บนเลโอ๋อจะใส่กระเจงกันป้าบกุ๊กมาบุปลาลุยเข้าค่ะ นอนบ bon อนปีไปไนะ <c ười> อะทุกคนงูน่าปีนไปมันแก่งเลยไม่สลายหัวเลยทุกคนมาหลอกมุ <c ười> ้ยสิวถ้าเบิ่งเบิงมันเบิ่งมันสจริงุู <c ười> ยกลมันง่าง่ากว่า จุกัวได้ลายเฮงกันเลยมันไปแล้วไปแล้วทุกคนโอเควันนี้โบ๊ชปีนเลยนะตอนนี้น้องรีปีนมาละแก่แต่เอื่อยกำลังสิปีนมาดูท่านางปีนกันเลยทุกคนชิปีนในโบ๊ช กูวัดย <ım S 2> ังโดยอุตส <into> <Eat maple> <fit> <sm> ่าห์แต่ไม่ยอมแต่ยืนแบบนี้ฮ่าไม่ได้กูตำหนานะทำลายข้าวทำลายข้าวของมาถ่ายยังไม่พอใส่เลยคนขี่รถกายทางก็มอง คนบ้ามาันทำอะไรแถวนี้ขอชื <here Godzilla aesthetic> ่ว <GO av uther> ่าส่งไอโนงนี่มันร้องโง่ไงไรนี่เหิแนวไดโน่กันนีกลัวดูเลยว่ะอืม โดดเม็จึกมาเลยนะบังเสรีทิมทิ้งข้าวของถาสุเรศมาว้าวหนึ่งสองหลับตายหาพี่คี สิพาสิพาทุกคนไปเบิ่งอันสะสะแม่แม่ป้าของน้องลี่ฮนมันอันเป็นสะธรรมชาติแต่ว่าอันมันเขี้ยวงามคือน้ำทะเลเลยทุกคนสิพาทุกคนไปเบิ้ง <c oughs> <c oughs> แปนี่มาปีนดีกล้วทุกคนแห้งบัมากโอ้รอดตายเมื่อกี้สิวก็ออก ผ่านไปแล้วยังเต่น้องรถค่ะเอางี้หนึ่งนอนคือว่าด่านที่สองค่ะด่านที่หนึ่งมาแล้วค่ะด่านนี้ถ้าทางมันจะรับน้ำหนักลงไปเราไม่ได้อ้วนนะคะดูจากสภาพเราไม่ได้อ้วนนะคะรถแคตตุ้ยค่ะจะโอยังไงเนี่ย ยานหัวพลุดีบาปนี่แอละไม่ต้องโฟกัสนะคะขี้ท่าลงโอ้อยตายแล้วโอ้อยหัวพลนธุบุให้แท้งซ้อ,องตอนนี้รถกำลังรีออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวหางซิปอร์ที่สะ ของแม่ป้าเรานะคะตอนนี้ก็เราคนไทยด้วยค่ะ แล้วทุกคนเดี๋ยวที่พากันเข้าไปในเนาะไปกันเลยป่อยไป่อยใส่แลวก็ให้มัน,นยุ่งง่ตามธรรมชาติเลยเนาะทุกคนโกกมากกกลัวจะงูนันคือนโกกเห่อไปไ่ได้เลยที่โคกเนาะน้ำเนาะบบกเขียวๆๆทุกคนเขียวงามขนาด มื่อนี้พาทุกคนมาเบิ้งธรรมชาติที่แถวลองสานเนาะแถวปนบ้านแถวเหือน้องรถเองปกติน้ำมันเขียวมันงามก็นี้ได้แต่มื่อนี้ฝนตกแล้วมันยักคุ้นๆหนึ่งแมน่นบ่ะอืมอันนี้น้องของน้องนิ่งคันเดีอทุกคนมแม่ละน้องของน้องนิ่งเมืม่อนี้บ่ได้สวนพ่นมาเนาะน้องของน้องนิ่งนะขีวเขียวๆวาน,น้องของน้อง,งลีดะแดงเจเ๊ยะ <laughs> <laughs> มันไม่มีเขาคนนี้กับแม่นอัน บรรยากาศแคมหนองมีเทีงลีเข้ามาได้ลนี่กระซีเขียวเขียวป้าอันนี้เม่นอันเด้ออันนี้นะคุณน่ะงามขนาดมันโบเม่นดินได้แต่ม,มันเม่นอันป้าสาลายป้างามป้าสิมาไทายให้ทุกคนเบิ้งดนและได้แต่ม,มันอัน บได้มาจะเครือตเมอนี้เอื้อยมาแล้วก็เลยพามา้าอ้อันนี้มันตินแบบคล้ายๆไข่ติเพื่อคล้ายกบับสลายนะปไม่นะนีน่งามงามสนี่มีทุกคนตัวปีงดุดเลือดคงจะเยอะนะตัวปีงกล็ลไรดากาอันพุ่นทางนั้นกับฝนกำลังมาพุ่นนะพุ่น ทันดิที่จริงแม่นผู่เด้ค่ะนะแต่เดี๋ยวนี้แม่นฝุ่นตกแล้วมันบางไปมืดละฝนบางไปมืดละฝนกําลังซีมาใกล้เข้ามาฮอนหฮาอู้อันนี้แม่นนําบวนนี่นหรือว่ามีตัวอะไรไม่รู้ <laughs> มีอะไรอยู่ในน้ำหรือเปล่าทุกคนนองตัวนี้มันมีตำนานนี่นองตัวนี้นะ ต,ต่กี้แตกกรร่ก่อนฮันอันนั้นพออันพอเทา้าอันหนึ่งฮันเพิ่นฝันฝันว่ามีอันนองมีตัวสร้างันขึ้นมาจาักหนองตัวนี้แหละมีสร้างันขึ้นมาจาักหนองตัวนี้ละบันนี้ขึ้นมาจาักหนองตัวนี้ละเพิ่นทันกะขี้้างตัวน้นฮันขึ้นมาขึ้นมาจักหนองตัวนี้แหละแล้วบันนี้ยู่ซองสามมือละเพิ่นกระต่ายละไทยบ้านก็เสือว่าสร้างันออกมาจากหนองนี่ หนงนี่มันมีเจ้ามีจอมว่าสันแหละเขียวๆเวนี่ยนี่บบมีคนก้ลาลุงเลยได้นี่นอกจากว่าตอนนอกจากว่าตอนอันน้ำแห,งำงห้งกระซิบประมาณนี้ได้ทุกคน ประมาณนี้แหละทุกคนอยู่ร้องสารสนะ่วนต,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 ตัวนั้นก็แม่นเหอนน้องยูน้องแฟดบอมยูท,ทุกคนคลิปนี้กับบอได้มีอย่างหายเนาะมีแต่พาทุกคนมาเบิ้งอันธรรมาสาตรหลังจากฟ้าฝนตกไปเบิ้งธรรมชาสตรอันให้เขาเจ้าแลกลับมานอ้นองน้องนิงนี่เนาะ เดี๋ยวรถที่ขอโตปิดคลิปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ภัมากกดไลค์แล้วก็กดเซฟกดซับสไครตแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิง่งติ่งติงติงลิง,ง,ง,งให้นอ้องทองน้องรถเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่แล้วก็น้องรถเหตุคลิปโตไปเนาะเดือด้ากได้ไหมฝากทรงเนย ถ้าผ่รมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครซับสไครองนองรตนาลองสารในเด้อทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า